ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับดูผมเองนะครับแบงค์คนดีคนเดิมนะ เพิ่มเติมคือวันนี้ เราจะไปเล่นเกม เกมเกมอะไรก็ไม่รู้ครับผม อะไรเกมอะไรเราเราเล่นนี่มาทุกคนเอ่อ YouTube Simulator แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะหนึ่งพัน sub แล้วหนึ่งพัน sub ก็จะได้เงินนี่ไง YouTube Life อันนี้นะ เข้าเกมไปเล่น YouTube Life กัน เป้าหมายก็ ห้าหมื่นเป้าหมายห้าหมื่นเปิดเปมา
ที่นะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บ เปิดเบอร์สามเบอร์หนึ่งมีมีเบอร์ด้วยนะ แบบว่าเลือกเบอร์เอาอะผมที่ขี้ในห้องน้ำโรงเรียนเราเพื่อนเพื่อนผู้น่ารักพังประตูเข้ามาเลย
เอ่ อ โอเคมาเถอะ จุดปะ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  เดี๋ยวนะผมไม่ตอนนั้นที่อัดวิดีโอตอนนั้นตอนที่อัดยังไม่ได้ลงนะแต่คือผมเผลอไปกดอันนี้ เออ อาจจะคลิปนี้อาจจะมีตัดต่อลงไปนะฮะ มันดูไม่มีเสียงเกมนะเราต้องเพิ่มเสียงเกมมันสุดยอด เดี๋ยวนะ เสียงเกม Roblox อืม Roblox อ้ามผมปรับเป็นศูนย์เนี่ยว่ะ อ่าต้องสี่สิบหกโอเคมา ห้าหมื่นนะเป้าหมายของเราคือห้าหมื่นแล้วก็อ่าทำอย่างอื่นเออเออโอเคหนึ่งแสน แต่เราต้องการไปเจ้าตีตัวนี้ฮะ เราต้องการตีตัวนี้ ตีไม่ได้แต่เรามี โนเกีย เรามาซื้อโทรศัพท์ก่อนนะเนี่ยครับผม อ่า สำหรับบล็อกโอเค แล้วต้องการ ประมาณนี้ใช่ไหมโอเคงั้นเราต้องไป cast เกมก่อนให้ครบไปเยอะ นะตอนนี้มีแต่โนเกียฮะ พักเกมมาแล้วก็อาจจะมีเพชรอยู่นะแต่เราต้องการ cast เกมเราต้อง cast เกม Host Simulator นะครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่แสดงสีหน้าอย่างรอเหลา <laughs> อันนี้นะรอเหลาเสียงเกมมันจะดูปลดปังอ่า ไม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ต้องสีเขียวให้หมด อ่าได้อยู่ อัปโหลดเลยอัปโหลดแล้วเผยแพร่เลยเดี๋ยวเราออกไปแล้วก็จะรอ ให้เราหิวอ่ะเฮ้ยเจ้าเอ่ออันนี้ละกันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะได้พอดีรวย รวย โอ้โห YouTube ตัวจริงทำไม่ได้ แต่วิธีทำที่ทำได้ง่ายสุดก็น่าจะเป็นบล็อกอะ โอ้ยได้เงินมาอีกสองหมื่นนะครับ รางวัลโล่นะครับโล่อันใหม่นะแต่ตอนนี้เราต้องการการถ่ายเนี่ย ก็ มันจะเกี่ยวกับยอดวิวเท่านั้นหรองั้นเหรอ เอาโนเกียถ่าย เราไปซื้อคอมใหม่กันนะผม นี่ไงสเปคขั้นสุดแล้วกัน เอาสเปคบลวยบวยบวย เอาต้องเก็บไปครบเท่าไหร่นะ เออ เราต้องซื้ออันนี้เลย เราต้องซื้อบ้านเลย บ้านของเรานะ เราลงซื้อเลย ขอดูหน่อย อ้าวจริงๆสู่แบ่งดูสมบัติของเรา อ่า เป็นเจ้าของนะ แล้วก็อันนี้ไม่สิ อุ้ยหนึ่งทิเลียน ต้องการเท่าไหร่ ไม่สิต้องการเท่าไหร่ ห้าล้าน แพงไปอ่ะ ซื้อไม่ได้เราไปกลับ เราจะกลับมาที่เดิมนะครับผม เราจะเก็บวิวไว้ครบ เอาสักห้าแสน แล้วก็กลับมาในคลิปวิวห้าแสน เฮ้ยบล็อกเฮเวนเดี๋ยวขออนุญาตตัด นะครับผม ได้เสร็จแล้วเราครบห้าแสนเมื่อไหร่เดี๋ยวนะ เราผมจะปลดล็อกมือถือ ให้ได้นะและมือถือที่เราจะได้ต่อไปก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตไปละเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก็ต่อนะฮะแต่ว่าเราคงจะไม่คลิปสี่นาทีนะ เราคงจะเล่นหาอะไรทำอีกนะแต่โอเคเดี๋ยวเราจะไปกัน จะไปเอาเดี๋ยวขออนุญาต อืมเดี๋ยวนะกล่องนี้มัน สูงไม่ได้ เอา ตรวจสอบรับเพิ่มฟรีเอออะไรเนี่ย ห้า ห้า เอ็ม ห้าแล้ว เอ็ม นะ เคลมเคลมไม่ได้ ขออนุญาตตัดไปตอนที่ ห้าแสน โอเคครับทุกคนผมมาแล้วนะเออ ยอดวิวนี่ยอดวิวครบหกแสนแล้วตอนนี้เราก็สามารถผลิตได้แล้วนะ แต่เราก็ต้องคืออันนี้ก็จะทำง่ายขึ้นนะเนี่ยมันก็จะทำง่ายนะ เดี๋ยวเรา มาลองเดี๋ยวผมขออนุญาต จะเป็นคลิปเลยดีไหมแต่รอรอรอบอสตัวนี้เกิดแล้วกัน ผมก็จะวักวักไปเรื่อยๆ เยอะเลย เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนหนึ่งอ่าห้าสิบวิกัน โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่มานะ แต่ว่าเราขออนุญาตไปอัปเกรดคอมของเราก่อน มาในนี้ก็ได้นะว่า อืม จะซื้อราคาอะไรดีนะ มีเงินแสนหนึ่งก็น่าจะซื้อราคา ไอราคาพวกนี้ได้ hyper monitor ซื้อมาเลยรวยมาก ก็น่าจะตอนนี้คือเราต้องฆ่ามันนะเรารอมัน อันนี้เป็นบอสนะ อ่ะยืนด้วยยืนด้วยยืนกับเบคอนยืนกับเบคอน แค่นั่งกด auto click แล้วก็ปล่อยไปทั้งวัน จากยูทูบเบอร์ เอาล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 า มาแล้วก่อนเฮ้ยจะเริ่มละ เออ เข้าไปเลย ไอ้เจอระบบแฮกเกอร์ สวัสดีเจ้าเบคอน เฮ้อแก เอาเลือดเพิ่ม เลือดเพิ่ม ดูหน้าโอเค อุ้ย ว้า ย่า ใส่มาเลย เอาหัวเบคอนไป ไม่มีทางที่แกจะสู้ฉันได้เพราะแกเพราะฉันจะโยนหัวเบคอนใส่แกรัวๆยังไงล่ะแล้วฉันก็แค่เดินวนๆแค่นั้นเอง เอ๊ะ แม่งเอออีกรอบ ไม่เป็นไร กดแคปชั่นกดภาพบลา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  โอเคนะเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันเลยดีกว่าก็ ก็ขออนุญาตจบคลิปไปในวันนี้นะคะเพราะว่าว่าจะขี้เกียจเล่นแล้ว อีกอย่างขี้เกียจตัดต่อ ก็อาจจะมีต้องตัดต่อบ้างนะแต่ว่าคลิปนี้มันจะสั้น ชิบหายอ่ะ มันจะนี่นะแต่ว่าก็คงต้องปิดคลิปไปแค่นี้อาจจะไม่ต้องตัดต่อนะเพราะว่าผมสามารถกดคัดได้บ๊ายบาย